Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะนำทุกท่านไปชม วิดีโอคลิป น้องเบียร์สาวลาวนะครับ พาคุณแม่ มาชมวิดีโอ ถนน อุโมงค์ เมืองไทยนะครับ ว่าไม่เคยเห็น ไปดูอาการ สองแม่ลูกเขาจะเป็นอย่างไร กับ Nai phon ดูเลยนะครับ ไปชมด้วยกันนะครับ
ถามแม่เนาะแม่เคยเห็นเส้นทางเป็นอุโมงค์บ่แม่แบบว่าขนาดเส้นทางซื่อๆนี่ก็ยังมีของมุงอยู่ตรงเทิงบ่เคยเห็นบ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อ ตายพ่อพี่น้องน้องเดียหาก็เคยเห็น
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้ พ่อพี่น้องเส้นทางในประเทศไทยมีอุโมงค์ คนไทยเฮ็ดได้จังได๋บ่แม่
บ่จัก
จะคิดว่าจะเคยเห็นว่าแต่เกิดได้ใหญ่มานี่ ตายพ่อพี่น้องมื้อนี้น้องเดียจะพาแม่อยากเห็นบ่
อยากเห็น
เพราะว่าหยัง
เพราะว่ามันบ่เคยเห็นจักเทื่อ
แล้วก็บ่คิดว่าคนไทยสิเฮ็ดได้ปานนี้
แม่น
แล้วก็บ่คิดว่าสิมีอีก
แม่น
โอ้ น้องเดียเองก็ยังบ่คิดว่าสิมีปานนี้เนาะพ่อพี่น้อง คนไทยสร้างถนนใต้อุโมงค์แบบทั้งเทิงนี่แบบมุงเบิดนะแม่เดี๋ยวบ่เห็นอีหยังนะแบบมืดนะจะเชื่อบ่
เชื่อบ่บ่อยากเว้ย
<laughs> อยากเชื่อแน่บ่อยากเชื่อแน่
แม่นแม่น
แบบนี้ต้องพิสูจน์
แม่นต้องพิสูจน์ให้เห็นกับตา
พ่อพี่น้องแม่สาวลาวแทบบ่อยากเชื่อสายตาว่าสิมีแท้บ่เส้นทางในประเทศไทยมีอุโมงค์เนาะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อตามภาษาบ่าวลาวเนาะที่น้องเดียจะนำคลิปนี้มา reaction เพื่อให้แม่น้องเดียได้เห็นกับตาเนาะว่ามีแท้บ่เส้นทางในประเทศไทย เฮ็ดอุโมงค์อีกพ่อพี่น้องแบบบ่ให้ ประชาชนเดือดร้อนหรือว่าร้อนอีกก็ มีนี่ก็สิยาวเติบบ่หรือบ่ยาวบ่ขอแต่มีหั่นน่ะเนาะแม่ ก็อุ้ยสุดยอดนะพ่อพี่น้องไปตอนนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอ พร้อมๆกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง
มี สัตว์ป่าเดินข้ามครับ มันก็เป็นกลางคืนสัตว์ป่าที่เดินข้าม ไปหากินเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้สัตว์ป่าอยู่รอดปลอดภัย กับการสัญจรประชาชนขับรถขี่ไปขี่มาสิบ่เกิดอุบัติเหตุพี่น้อง
ถอนไว้แน่
สัตว์ป่าก็บ่ได้สูญเสียคนก็บ่ได้สูญเสียครับ
ให้ถอนโอ้
นี่ครับข้างหน้านี่ครับ นี่เป็นไงพี่น้องอุโมงค์ นี่ข้างเทิงก็คือเป็นที่สัตว์ป่าย่างข้ามครับพี่น้องครับ
ของใหญ่ข้างหน้านี่แม่ ถอนได้นี่
อุโมงค์ที่หนึ่งครับลอดไปยาวเติบอยู่ครับ
จะได คักบ่ สี่มื้อนี่
นี่ครับ มาเจออุโมงค์ที่สองครับ พี่น้อง นี่ก็ยาวกันมองเทิงคือให้สัตว์ป่าย่างข้ามพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย
แม่ สัตว์ป่าหลายนี่คนไทยก็เลยว่า เจาะอุโมงค์สอดสู่นำตัว
นี่ครับอุโมงค์เป็นแบบทรงกลมครับ
แม่น
ยาวหม้องนี้ยาวกว่าอันดับไอ้ยาวกว่าอุโมงค์แรกพี่น้อง
แต่ว่าใจดีกับคนลาว
ทะลุมาก็เป็น
บ่ว่าจะใจดีกับคนลาวบ่ว่าจะใจดีกับคนพม่า
นี่ครับออกมาเขตอันนี้แล้ว
ใจดีกับสัตว์ป่านำบ่เคยก็ยังใจดี
ปราจีนแล้วพี่น้อง
บ่ให้เพิ่นห่างเพิ่นมี
ปราจีนเนาะ
นี่สิฮอดแล้วตั้งใจเบิ่งเด้
เพราะว่าบางอันน่ะมันเป็นเขตอุทยานเขาใหญ่หม้องนี้ก็
อ สิฮอดได้เลยอยู่ว่าลากอะไรคือบ่ฮอดจักเทื่อ
ลงเขากบินแล้วพี่น้องนี่หม้องนี้เขาเอิ้นกบิน
แม่น้องเดียนี่ดุแท้
มันบ่เป็นผู้บ่
โอ้
สุดยอดอีหลี
สองอุโมงค์โอ้
เส้นทางก็แบบธรรมชาติครับ
ฮอดภูเขาตายแม่น้องเดียว่าเป็นจั่งใดแม่เชื่อแล้วบ่บัดนี้
เทิงเสือเทิงอยากไปอีกเบิ่งอีกได้เพิ่นก็ได้โอ้
โอ้ อยากไปเห็นอีก
อยากไปอีก
ว่ามีอุโมงค์คักปานนี้หนาปานนี้
มีแต่ว่าคักๆๆๆ
อยากไปแฮงบ่ความในใจ
อยากไปแรงแต่ว่าเข้าไปนี่คือสิบ่เป็นจังเนาะ
บ่เป็นหยังไรเย็นสบายมีไฟส่องแสงอีก
ไปดูย้านแต่ขี้ดินแล้วมันสิโผหัว
บ่คูเพราะว่า FC เฮ็ดหนาแน่นคักแน่บ่ให้คู
โอ้คักๆๆๆสุดยอดเนาะ
โอ้แม่น้องเดียว่าสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
ยอดสุดยอดให้กำลังใจคนไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดสร้างไร่ สร้างไร่อหลี
คันไปนี่อยากไปเห็นแฮงบ่
อยากไปแรงแหน่
อยากไปแฮงนะโอ้ยอีโตเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นตาอีโตนแท้ป๊าดมื้อนี้นี่อีกอันหนึ่งความฝันเนาะที่แม่น้องเดียอยากเห็นในประเทศไทย ว่า แม่หั้นนะแม่หั้นสิไปโชว์ให้หมู่เพื่อนฟังว่าเคยเห็นน่ะบ่ เส้นทางมีอุโมงค์แม่นบ่แม่
แม่น
เพราะว่าส่วนหลายคนลาวเรานี่น้อยนักเลยสิจะได้ไปเที่ยวไทยเนาะแม่
บ่ได้ไปบ่ได้ไป
บ่ได้ไป แล้วก็ไปเว้าให้เขาเจ้าฟังเขาเจ้าบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่เคยเห็น
แม่น เราบ่เคยได้ไป
แม่นเกิดมาบางคนก็บ่ได้ฮอดโลกโซเชียลเนาะแม่
โอ้แต่ขนาดแม่น้องเดียไปไทยไปเข้าโรงหมอโรงบาลเนาะอยู่เมืองไทยก็โรงบาลเนาะ ขนาดแม่น้องเดียว่าเออคนย่างได้สิย่างเอายังบ่ให้ย่างเอารถ มาสุกเอามาเว้าอ่ยู่ลาวเขายังผู้เชื่อผู้บ่
แม น แม่นแต่ว่าคนไทยบริการดีใส่ใจทุกขั้นตอนแล้วก็การ แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เก่งเนาะแม่
แม่น
โอ้ยสุดยอดเลยแม่นบ่
สุดยอดเลย
อ้ายแม่น้องเดียได้เห็นแล้วแล้วเห็นแล้วดีใจบ่
อยากไปเด้ ได้เห็นน่ะดีใจแต่ว่าอยาก้ไปตัวจริงก็แต่
โอ อยากไปตัวจริงอีกเด้อคลิปวิดีโอนี้น้องเดียกับแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะจะได้กับฝาก FC เป็นกำลังใจให้น้องเดียกับแม่เด้อด้วยการบ่ข้ามโฆษณาหรือว่ากดไลค์
กดสระบ่แต่งให้แน่เด้
<laughs> สลาบ่แต่งเลยพ่อพี่น้อง
อ กดไลค์กดแต่ง
พบกันคลิปหน้าจ้าสบายดี
กราบสบายดี ໄດ້.